สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้ คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ใบสวย ไม้ตัวนี้มีชื่อว่า ฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งขนนะครับก็เป็นไม้ในกลุ่มฟิโลเดนดรอน ก็เป็นไม้ในกลุ่มเดียวกันกับพวกพาไลโซ พวก พิงค์พรินเซสหรือว่าพวก กุมารแดงเรียกทรัพย์ กุมารทองเรียกทรัพย์ประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ในกลุ่มฟิโลเดนดรอน ซึ่งเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ใน ทวีปอเมริกาใต้นะครับ ก็แถบประเทศบราซิลนั่นเองนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ เรียกกันสั้นๆว่าฟิโลก้ามกุ้งนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่มีความพิเศษนะครับ ก็คือ เป็นฟิโลก้ามกุ้งขนนะครับ ก็คือลำต้นและก็ก้านใบจะมีขนปกคลุมโดยทั่วไปนะครับ ก็จะพิเศษกว่า ตัวฟิโลธรรมดานะครับ แล้วก็ฟิโลก้ามกุ้งอีกตัวนะครับ ก็จะเป็นก้ามกุ้งด่างซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นไม้ใบด่าง ซึ่งก็จะมีทั้งด่างเหลืองด่างขาว อันนั้นก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นฟิโลเดนดรอนก้ามกุ้งนะครับ ก็เป็นไม้ที่ นิยมปลูกกันมากนะครับ จากการที่ผมขายต้นไม้จำหน่ายต้นไม้เนี่ย ฟิโลก้ามกุ้งตัวนี้เป็นไม้ที่ขายดีอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับ ก็คือขายไวออกไว เนื่องจากลักษณะ ใบที่มีความสวยงาม ใบที่มีลักษณะพิเศษกว่าใบไม้ตัวอื่นๆนะครับเนี่ยครับลักษณะความสวยงามของใบของเขานะครับ ใบอ่อนๆที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีเขียวอ่อนนะครับ แล้วเมื่อใบแก่นะครับ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งแก่ใบยิ่งแก่ใบยิ่งมีอายุลักษณะของสีก็จะมีความเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยครับและที่สำคัญนะครับก้านใบจะมีขนนะครับเนี่ยลักษณะพิเศษของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับก้ามกุ้งขนก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายอีกตัวนะครับ เป็นไม้ที่สามารถปลูกในที่ร่มก็ได้ หรือว่าปลูกในที่แดดรำไรก็ได้นะครับ แต่ลักษณะ ภูมิอากาศลักษณะ แวดล้อมโดยทั่วไปที่เขาชอบนะครับ ก็เป็นการปลูกในที่แดดรำไรนะครับ จะให้การเจริญเติบโตที่ดีมากที่สุดนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ สามารถที่จะปลูก ในที่ร่มก็ได้นะครับ เป็นไม้ที่สามารถเติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ดูง่ายดูแลง่ายเลี้ยงง่ายอีกตัวนะครับ ปลูกในที่ร่มก็ได้ ปลูกในที่แดดรำไรก็ได้นะครับ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ การขยายพันธุ์ไม้ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ ตัดยอดไปชำนะครับ ตัดยอดไปชำหรือว่าตัดยอดไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำให้รากออกรากเดิน แล้วค่อยปลูกด้วยวัสดุปลูกพวก กาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำหรือว่าเป็นพวกขุยมะพร้าวหรืออาจจะเป็นพวก ใบก้ามปูหมักอะไรพวกนี้ก็ได้หมดนะครับนำมาผสมกัน ก็จะทำให้การปลูก ไม้ตัวนี้ เจริญงอกงามได้ดีนะครับ แล้วก็การขยายพันธุ์นะครับ ส่วนการดูแลบำรุงรักษานะครับ ไม้ตัวนี้ไม่ได้ต้องการอะไร ไม่ได้ต้องการปุ๋ยอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่เราเติมพวกปุ๋ยออสโมโคสละลายช้าลงไปนะครับ สักครั้งหนึ่งก็สามารถที่จะ อยู่ได้นานแล้วนะครับเป็นไม้ที่ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ใบมีลักษณะความเป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นไม้อีกตัวที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะครับ คิดว่าถ้าเพื่อนๆได้ปลูกไม้ต้นนี้นะครับ จะรู้สึกชอบ ในลักษณะความสวยงามของใบของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฟิโลก้ามกุ้งธรรมดา หรือว่าจะเป็นก้ามกุ้งขนแบบนี้ หรืออาจจะมีก้ามกุ้งด่างที่มีลักษณะใบ มีความเป็นไม้ด่างที่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างไรก็ดีนะครับฟิโลก้ามกุ้งนะครับ สามารถที่จะปลูกในอาคารบ้านเรือนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ก็จะพยายามสรรหาต้นไม้สวยๆ แปลกๆ มาให้เพื่อนๆ คนชอบการปลูกต้นไม้ คนชอบดูแลต้นไม้มาให้รับชมกันอีกนะครับ ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ